ปลาหมึกสายยำตำปลาหมึกสายลาบปลาหมึกสาย
ตำ ตำซั่วปลาหมึกสาย
เออ
อันนี้
โห
ว้าว
อืม
ไปเคี้ยวอยู่ตัวเดียวป่ะ
ตัวใหญ่
ตั้งแต่ตัวแรกอะนะ
<laughs> จะให้ละเอียดยิบเลยก็ดูนะ
แล้วตอนเนี้ยอยู่ดีๆมีคนมาตะโกนเรียก
ว่า
ไอ้โบพ่อมึงตาย
<laughs> bowkanyarat เย้ ทุกคนคะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรากำลัง เรากำลังใส่ชุดของโคลซี่อยู่นะคะเรากำลังเอ่อเขาเรียกว่าถ่ายชุดโคซี่นี่ชุดนี้ใครสนใจก็คือสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะมีทั้งหมดสามสีนะคะเดี๋ยวโบจะขึ้นให้แล้วก็ในวันนี้นะคะเราก็ยังจะไปถ่ายคลิปกันเหมือนเดิมนะคะก็วันนี้จะเป็นเหลาปลาหมึกสายซึ่งไม่เคยทำเมนูนี้สำเร็จเลย
เพราะว่าหมึกสายมันหากินยากมากทุกคนแบบที่มันอร่อยอร่อยอ่ะเพราะโบซื้อมาแต่ละทีมันแบบ
เหมือนทำไม่เป็นอ่ะก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยอร่อยเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าเบื้องหลังในการทำของเราในวันนี้จะเป็นยังไงนะคะแล้วก็วัตถุดิบจะเป็นยังไงนะคะไปดูกันที่บ้านเลยค่ะ
โอ้ย
น่ารักอ่ะวันนี้น่ารักอ่ะ
มินเนี่ยนไม่เว้นนะ
เฮ้ยโบขอถ่ายโบขอถ่ายคู่กับเฮียหน่อย
เนียน
อันนี้ให้ป้าแล้วก็มีรูปป้าป้าบีบี
ไม่โบบอกไอ้ โบบอกไอ้ต้าว่าอะไรป่ะต้าเนี่ยเราทำเสื้อแบบนี้กันไหมต้าบอกว่าอะไรหนูไม่ได้หน้าเหมือนน้องนะคะ
ไม่ซึ่งนี่คือหน้าน้องมาแล้วฮะ อันนี้หน้าตัวเองเหรอ ใช่
นี่นะคะเสื้อมันแล้วแล้วเราจะทำให้ไอ้ต้าไอ้ต้าคือคนนี้แล้วมันบอกว่าหนูไม่ได้หน้าเหมือนน้องนะคะ
ใจเย็น ภาพ นี้เข้าไปเลย
I can fly the sky
เฮ้
never come the sea
เฮ้ เหมือนป่ะ เหมือนพักแชร์ลอยป่ะ
เฮียเหมือนอยู่ดรีมเวิลด์ตอนเนี้ย และในตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยตอนนี้ทุกอย่างได้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเหลาปลาหมึกสายค่ะอ่ะคุณแม่มาเปิดคลิปค่ะ นี่นะคะสวัสดีเพื่อนๆค่ะเฮ้ยวันนี้เรานัดกันใส่ดำอีกแล้ว
ไม่ได้นัดนะ
ก็พูดไงว่าเหมือนนัดกันไง
อันนี้อ่ะแม่ขายหน่อยอันนี้ชุดของโคซี่
สวยมากค่ะโคซี่อันนี้สวยมากค่ะคือคือใส่แล้วแบบ
ไม่ไป
วัยรุ่นใส่ปัง
น้อยบอกว่าไม่อยากถ่ายไม่
อ่ะทุกคนฟังนะคะลุงน้อยบอกว่าไม่อยากถ่าย
เอาใบแดงใบแดง
แล้วก็ไม่ชอบ
เอาใบแดงมา
เพราะฉะนั้นเราจะฟังลุงน้อยเทปนี้จะไม่มีนกน้อยที่โผบินและเทปต่อไปก็จะไม่มีนกน้อยที่โผบิน
แต่เรามีช่องสำรองแล้ว
ชื่อนี้ ได้หายไปแล้วมีอะไรจะบอกกับเพื่อนๆอ่ะมาลาก่อน
ฮะ
มีอะไรจะบอกกับเพื่อน
มาแล้วเพื่อนๆช่องม้าบินนะครับ
วัน นี้เราจะมาทำเมนูอะไร
เหลาปลาหมึกสาย
อ่าโอเคเหลาหมึกสายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลยวิธีทำของเรานะคะขั้นตอนแรกคือใส่พริกลงไปใส่หมดเลยเนาะ
ต้องสุกนะ
ถูกไงไปลวกนะ
ก็เขา หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่เป็นถั่วฝักยาวทำไมเขาถึงเรียกถั่วฝักยาวคะ
สั้นด้วย จะไม่สั้นเลย
จบจบเฮ้ยลุงน้อยกับมามารู้หรือเปล่าว่าเสื้อที่เขาใส่อยู่คือเสื้ออะไร
มาดึงดูอยู่มันเหมือนเขาอะ ใช่ป่ะมายังดูอยู่หน้าคล้ายๆใช่ป่ะวะไม่กล้าทัก
แล้วใช่ปะ
ใช่ทำไมอะพิมพ์ออกมาเหรอ
เพื่อนทำให้อันนี้พูด
เพื่อนทำให้ครับ
โอ้สวยสวย
ประมาณสามรอบแล้ว
อ่ะโบเขาบอกว่ามีตำนานเดี๋ยวจะบอกไอ้เรื่องหั่นของยาวเนี่ยจะบอกเขาบอกมีตำนานนะ
ทำไมมองหน้ากันทำไม
ไอ้ไอ้เฉพาะถั่วฝักยาวเนี่ย
มีอะไรในใจ
ถ้าใครที่หั่นถั่วฝักยาวยาวเนี่ยจะได้แฟนไกล อันนี้คือจริงน้อยจริงเนาะ
จริงไหมคนที่หั่นผักยาวๆอ่ะ
มันเป็นคำโบราณไง
ไม่เอาดีๆเอาดีๆเล่นปะเนี่ย
ใครที่หั่นผักยาวๆเนี่ยเขาบอกว่าจะได้แฟนไกลมากจังหวัดไกล
เนี่ย เนี่ยแช่ ตำแช่ไว้กี้ยังไม่ได้เลย
เออโคกแช่ไว้อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ทำไม
โบราณถือ
ออกลูกยาก
ออกลูกยาก
โอ้
โบราณน่ะ
คนโบราณของว่าช่างคิดเนาะแต่ว่าไม่ได้ว่าผิดหรือถูกนะคะอาจจะเป็นแบบความเชื่อแบบบางทีเขาบอกว่าร้องร้องเพลงตอนกินข้าวจะได้ผัวแก่อะไรเงี้ยก็คือ
จริงอันนี้จริง ปากเน่าด้วยอ้าวนี่เป็นคำโบราณ
คือเขาไม่อยากให้เราร้องเพลงเพราะว่าเดี๋ยวจะสำลักข้าวเฉยๆประมาณนั้น
ไม่ไม่เป็นคำเปิดเปิดเปิด
อุปมาอุปไมย
ใช่อุปมาเอา
นี่ใส่ปลาร้านะคะแทน
เฮ้ยระวังเค็มนะ
ไม่เค็ม ใส่ปลาร้านะคะแทน แทนน้ำปลาเราไม่ใส่น้ำปลา
ยี่ห้ออะไรอ่ะอ๋อ กินดีจ้ะ
วันนี้มาม่ากับลุงน้อยให้โอกาสในการ
กิน
present ว่าเมนูในวันนี้คือเมนูอะไร
ปลาหมึกสายยำตำปลาหมึกสายลาบปลาหมึกสาย
ตำ ตำซั่วปลาหมึกสาย
เออ
ถูกต้องเขาเรียกว่าเหลาปลาหมึกสายในวันนี้
อ๋อเหลาหาย
ไม่ ไม่เคยทำสำเร็จเลยรู้ป่ะเพราะว่าอะไรโบเพิ่งรู้ว่าปลาหมึกสายมันต้องทำก่อนทุกคน
ใช่
ผ่า
มันไม่ใช่เอาหัวมันอยู่ดีๆเอาหัวมันออกมา
เคย
ทำแต่ละทีดำหมดเลย
โบเคยซื้อมาทีนึงทำแล้วแบบโอ้โหคาวฟุ้งเลย
ผ่าหัวก่อน
อืมทุกคนดู
หมึกมันอยู่ไงมา โอ้โห
พีท
อือ
ครับ
คิดยังไงถึงใส่เสื้อตัวนี้อ่ะ
หือ
น่ารักไหมหมอ
น่ารักมาก
อือหือ
มาสามคนเลย
มากินข้าวยังอ่ะ
กินแล้ว
ไข่เจียวก็นั่งเจียวไข่
ข้าวต้ม
อืม
ปลาหมึกเหนียวไหมคะพี่โบ ยังไม่ได้กิน
เหนียวอยู่
มันว่ามันนิดนึงอ่ะแต่มันก็อร่อยนะ
กับวันนั้นนะฮะที่ทำ
ว่าไงวะ
ครั้งนู้นเลยครับก่อนที่พวกผมจะมาเห็นพี่แคทบอกว่าทำแล้วแบบ
อ๋อทุกครั้งพีท ทุกครั้งที่ทำปลาหมึกสายน่ากลัวเลยแต่อยากทำเมนูนี้ให้สำเร็จมาก
อุ๊ยลืมลืมสั่งหมูทอดอ่ะ
ตะเปียกเลยครับ
ใช่มาแก้มกัน
เอาเอามาเลยเอามาเลย
เออทันป่าวะ
อันนี้
โอ้ ว้าย
มันไม่เหนียวแต่มันหนืดมันจะเคี้ยวเรื่อยๆ
มาก็จบรายการก็ยังเคี้ยวไม่จบเลยเนี่ยวะ อยากกินอันนี้มากเลยโบเคยเห็นเขาทำไปเนี่ยเอาขนมจีนแล้วมาเทใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่พริกป่นอะแล้วก็ใส่ผักอะ
เอาหมูทอดสิบไม้ค่ะ
อ่ะไหนแม่บอกจะเล่าเรื่องความฝัน
อืมฝัน
มันเอียงเปล่าวะมันเอียงนะพี่ ชน จริงป่ะ
เรียงเรียงเรียงเราต้องนั่งอย่างนี้
อ่ะเอาเอากล้องมาเอากล้องมา
ไม่โบเราต้องนั่งอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวถ่ายเองพีทไปจับกล้องคือวันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่า
คุณเพชรไม่อยู่
คุณเพชรไม่อยู่เพราะคุณเพชรไปรับปริญญาก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ดูช่องเรานะคะแล้วรู้จักคนชื่อเพชรนะคะก็ฝากอวยพรในคอมเมนต์ให้ด้วยเพราะเขารับปริญญาในวันนี้
ใช่
ชื่อจริงชื่ออะไร
ถามว่าเรารักเขาไหมก็ดูจากการกระทำของเราคืออัดคลิปไม่ได้สนใจว่าน้องจะรับปริญญา กูถามต้าว่าอะไรวะต้าเราต้องไปปะวะต้าบอกอ๋อน้องรับจะเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวกลับมาเลี้ยงนะก็คือวันนี้พีชจะเหนื่อยหน่อยเพราะพีชทำงานคนเดียวพีชบอกว่าคิดถึงเพชรนะใครที่อยากได้วาร์ปตากล้องค่ะอยากให้วาร์ปไหม
รับเลยวัดหน่อยวัด
เอาวาร์ปได้นะอ่ะเราดีดไอจีให้
ว้า
ปิ้งนี่ดีดไอจีให้นี่ตากล้องหล่อมากนี่อ่ะเลือกคนไหนมีสามคนเออ
เลือกคนแรก
เอออ่ะ present ตัวเองหน่อย present ตัวเองหน่อยโสดไหม
อันนี้โสดครับโสดครับ
อันนี้กรีดแทนคนทางบ้าน อย่าเข้าใจผิดพีทกรีดแทนคนทางบ้านโสดเหรอ
ครับ
เออเป็นคนขอขอขอถอดแมสนิดนึง โอ๊ย เขินมากเขินมาก อ่ะใส่แมสใส่แมสใส่แมสนี่นะคะตากล้องของเรานะคะจะบอกว่าโสดนะคะทุกคนใครที่สนใจนะคะอ่ะเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเขินเดี๋ยวน้องเขินอ่ะเออขอท่าหล่อๆท่าหนึ่ง
ไอโบ
เออ
ขนมจีน โอ้ย
นี่ไงไม่พอใจไงวาร์ปตากล้องเราไม่พอใจ
กินไปเลย
อ่ะเดี๋ยวเปิดวาร์ปนกน้อยด้วยขึ้น TikTok เนี่ยเฮ้ยพอใส่ปลาร้าเพิ่มแล้วอร่อยว่ะปลาร้าจะมีหลายแบบก็คือจะมีปลาร้าแบบเค็มโดดกับปลาร้านัวแต่ส่วนใหญ่อะคนที่เขาชอบกินอะคือปลาร้าเค็มโดดหรือวะ
อ๋อ
เอานัวดิไม่เอาเค็มโดด
นัว
แม่หลับตาแล้วนึกถึงอะไรเมื่อกี้
นึกถึงมันลืมไปอันนึงอ่ะที่จะเล่าอ่ะ
อะไร
ร้าน
เอาแล้ว
ฝันถึง
นัว
ฝันมามาเล่าเรื่อง
ตู้เย็น
เนี่ยจะจะนึกฝันแต่อีกอันมันจำไม่ได้อ่ะ
กลับไปนอนใหม่สิ
บอกแล้วแล้วลืม
ไปนอนไหมเดี๋ยวรอ
ไปนอนก่อน
อ๋อมันมีอันนึงเมื่อคืนฝันเหมือนเรื่องจริงเลยแต่ก็มีแคทด้วยนะมีเด็กๆไปด้วยเอาเสื้อผ้าไปถ่ายเอาเสื้อผ้าไปถ่ายแล้วตอนเนี้ยอยู่ดีๆมีคนมาตะโกนเรียก
รู้สึกเป็นเกียรติไหม ว่า
ไอ้โบพ่อมึงตาย ไอ้นี่เรื่องจริงนะ
พ่อมึงตายมึงไปดูพ่อมึงหน่อยพ่อมึงอยู่ในรถ
เขากำลังจะโยนลงมา เอาจริง
โยนมาจากไหนอะมามา
โยนจากรถลงมา
แล้วรถอยู่ไหน
เขาไปเอาศพมาจากไหนไม่รู้
ไม่กล้ากินเลยเดี๋ยวสำลักไอ้โบพ่อมึงตาย
เออพ่อมึงตายมึงไปดูพ่อมึงหน่อยไอ้โบบอกไม่ใช่พ่อโบเออโบบอกงี้บอก
แล้วมันใคร
มาก็เลยบอกโบใช่นะโบไปดูหน่อย
พ่อกูคือแฟนเขาอะ
เอ้ยฝันอย่างนี้จริงๆ
ดูดิโคตรนัวเลยวะ
อืม
อืมดูดิ อืม
ปลาหมึกนี่ปิ้งก็อร่อยนะที่มันจิ้ม
ก่อก่อไฟไหม
อืมโอ้ยเรื่องนึงเมื่อเช้าตักข้าวมาแล้ว
อืมของจริงหรือฝันเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงเมื่อเช้าตักข้าวมานั่งกินที่โซฟาแล้วก็เปิดพิมพ์พิพายอ่ะ
อืม
เขาไลฟ์ไอเนี่ย
อืม
แพทเคยเห็นไหมคนที่ไปรองานอ่ะไปรองานเยอะๆเลยอ่ะแบบถ้าเกิดใครได้งานก็จะได้นั่งรถไปแต่ถ้าใครไม่ได้งานก็จะต้องอยู่ตรงนั้นแล้วก็แบบเดินแบบคอตกกลับบ้านเพื่อไม่ได้งานแต่ตรงนั้นอ่ะเป็นเป็นแหล่งคนเยอะ
กีบหมูเปล่าลอง search ดูดิเป็นแหล่ง
หมูเลย
กีบเหรอ
กีบหมูเป็นแหล่งศูนย์รวมช่างอ่ะ
สงสารเขามากเลยแบบ
เขาไม่ได้ไลฟ์เขาทำคลิปหรือเปล่า
เขาทำคลิปแหละแต่ว่ามาดูไงมาบูแบบบางคนไม่ได้งานบางคนก็ได้งานกระโดดขึ้นรถบางคนก็ต้องแบบเออเย็นนี้ไม่ได้งานแล้วจะกินอะไรอย่างเงี้ย
มีไหม ศูนย์รวมช่างเป็นพันๆคนน่ะ
ใช
มาก็นั่ง
่
หลังแฟชั่นไอแลนด์น่ะ
ร้องไห้น้ำตา
ใช่รู้แล้วลุงน้อยถูกต้อง
นั่น
นั่นแหละ
ตลาดกิบหมู
นั่นแหละ
เออนั่นแหละ
เป็นแหล่งที่มีผู้ใช้แรงงานอิสระโดยเฉพาะกรรมกรก่อสร้าง
อืมไปรับที่นั่นน่ะ
นั่นแหละมีที่เดียวตรงนั้นน่ะแล้วเธอพิมพ์พิพายก็ไปช่วยเขา
เขาชอบทำอะไร
สามคันรถเลยกับข้าวของใช้ข้าวสารอาหารแห้ง
อืม
ฝันใช่ป่ะ
อันนี้เรื่องจริง
<laughs>
มาก็เลยมีความฝันชีวิตที่เหลืออยู่มาอยากช่วยเหลือคนแบบเนี้ยจริงๆนะแพทมามาแบบปฏิญาณเลย
เรียกชื่อแคทให้ถูกก่อน
ทุกคลิปเลย
เดี๋ยวนี้โบเจริญอาหารของวันนี้ก็จะไม่ค่อยกินแล้วโบจะจะกินอย่างเดียว
กินอยู่นะไม่ใช่ไม่กินนะกินนะนี่
อืม อืม อร่อยมากเลยว่ะมันนัว
นัว
มันเค็มแบบมันเค็มแบบนัวอร่อยอ่ะอืม
อืม
ระวังติดคอเลยนะ
อย่างเงี้ยเคี้ยวไปเถอะ
เฮ้ยโบตัดไหมกรรไกรตัดไหม
อืมดูดิมันน่ากินมาก
สองชั่วโมง
เอากรรไกรตัดไหม อืม
อืม
เคี้ยวเพลินดิ
จำอร่อยไหมวันนี้
ง่วงๆอ่ะกินตัวเนี้ย
จริงเหรอ
<laughs> เออ
หนูยังไม่กินสักตวงเลยไม่กล้า
มันเพลินไง
กลัวเพลินเกินฟันหัก
มันไม่ได้เสียวฟันนะ
อ๋อเหรอมันนุ่มฟันใช่ไหม
มันนุ่มดีนะเออมันนุ่มดี
เอาไปขัดฟันใช่ไหม
ไปทางไหนก็ได้ไม่ต้องไปสับหรอกไม่ออก
ฮะ
ไม่ต้องไปสับเคี้ยวเลยอ่า
อืม
เยอะเลยเหรอ
นุ่ม
อร่อยอ่ะ มันไม่ได้เหนียวขนาดนั้นนะ
อืมไปได้ทุกเลนน่ะ <laughs>
น้อยเดียวได้เหรอ
อ้าวมันนุ่มอ่ะเพลินนั่นน่ะ
ไม่ไหวไม่จะไปเลยอ่ะ
ง่วงๆอ่ะโอ้โหเพลิน
ลุงน้อยเคี้ยวอยู่ตัวเดียวป่ะ
ตัวใหญ่
ตั้งแต่ตัวแรกอะนะ
จะให้ละเอียดยิบเลยก็ดูนะเคี้ยว
ลุงน้อยเติมน้ำเข้าไปดิมันจืดแล้ว
เออเคี้ยวเสร็จแล้วก็ซดน้ำตาม เพื่อนๆเติมน้ำเข้าไป อือ
เอาละมาแล้วหมู
สังเกตว่าถ้าเมนูไหนไปต่อไม่ได้จะต้องมีหมูตะเปียกตลอด
นุ่มนุ่มนุ่ม เปลี่ยนรสชาติมาเพื่อนเปลี่ยนมากินหมูบ้าง
อื ม อื
อื
ม
อ อืมมันกบปากเหรอ
อืมอร่อย
อืม อืมอร่อยว่ะมีหมูแล้วอร่อยขึ้นเยอะเลย อืม
มันอร่อยเพราะมีหมูนี่แหละ
อืมก็ไม่ได้เถียง
มันระเบิดเถิดเทิงเลย
ไม่คือถ้าสั่งมันอ่ะ คุณจะได้มันหมูจริงนะ
มัน
แต่อร่อยนะ
ลุงน้อยอยากกินได้แต่แม่อ่ะเดี๋ยวอุดตันนะ
เดี๋ยวค่อยตันเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้แยงเอา
คนหรือส้วมเนี่ยข้างบ้านทำงานนะคะทุกคนอืม
เอาละพอละเสร็จละ
อืม
น้อยกินหมูก่อน เออนิ่ม
อร่อยมาก อืม
อะไรกันวะเนี่ย
โอ้โหทั้งรถไฟทั้งเจียเลย
ทุกคนก็
พอละ หอมปากหอมคอ
ใช่ใครที่อยากทำนะคะก็แนะนำว่า
ใครที่คิดจะทำก็ทำให้มันกินได้
ไม่มันอร่อยนะแต่ว่ามันเหนียวไปหน่อย
<laughs> มันไม่หน่อยนะ
แนะนำให้กินกุ้งสดหรือแซลมอน
อืมแซลมอนดีกว่า
โอเค
แบบ
ให้หม่าม้ากับลุงน้อยปิด
วันนี้ก็ มาถึงขั้นสุดท้ายแล้ว ที่เราจะต้องลากันใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ อยากให้ทำอะไรก็บอกมาได้นะคะ
หมายถึงว่าเอาให้ดีกว่าเดิม
เหมือนเหมือนกัน
ก๊อปปี้กัน
เพื่อนๆฝากช่องมาน้อยโสพินด้วยนะครับฝากทุกคลิปเลยเนี่ย
จะได้มีกำลังใจในการทำงานค่ะ
ใช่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 
อืมดูให้ว่าคนดูเท่าไหร่เฮ้ยคนดูเป็นแสนแล้วเนี่ย
อีกแล้ว
ไม่
คนดูเยอะมาก คนชมเต็มเลยเนี่ย เก่งทั้งคู่
ทำกับข้าวเก่งอย่างเดียวไม่พอหรอก
ใช่ต้องมีความสามารถเยอะๆหน้าตาต้องสวยค่ะ
หน้าตาเราต้องหล่อด้วย อืมช่องเราสวยทุกคน
ช่องเราน่ารักหมด
อยู่กันได้จริง เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ดีมากเลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ต้องน้องขอลาตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปละอ๋อไปแล้วเพื่อนๆ